นะครับอยู่กับช่องคนเดินทางวิถีชาวบ้านมื้อนี้สิพามาเบิ่ง วิธีการตีข้าวนะครับของป้านี่ บ่ได้เห็นมาจักปีแล้วบ่เนี่ย นะครับสมัยโบราณเนาะ ตีแล้วก็สิถิ่มมานี่ นะครับ ตีแล้วก็สิถิ่มมานี่แล้วก็ตี หมู่นี่ที่เฮาไอ้เกี่ยวมานี่ ข้าวหยังก็ป้านี่ข้าวเหนียวนะ นี่ครับข้าวเหนียว ข้าวเหนียวน้ำท่วม น้ำท่วมก็เลยหนีเกี่ยวหนีน้ำมา ไปตีเอาเองนะครับนี่ <laughs> ข้าวเหนียว นะครับ ใส่วิธีอันนี้ตีเอาเขาบ่หลายถ้าหลายก็นี่ติเสียว
หลาย ฮะ มา แล้วตำรวจมาจับเขาตีเขาพะนะ หลายอย่างตีบ่ได้ มันน้อย
เดี๋ยวเรือไปลงน้ำเลย เจ้าเรือไป เกี่ยวเขากันเลย ตี เรียบร้อยแล้วก็สิโยนมาทางนี้ที่เหลือก็เดี๋ยวไปให้ หัวนะครับหัวก็กินมีประโยชน์ด้วยกันนี่ ที่เขาเรียกว่าป้านี่เนาะ นะครับ บ่ค่อยออกกันเขารีบ
แต่ว่าไปเอากะ
นะครับ เพราะว่าน้ำแจ้งขึ้นแล้วมันท่วมถ้าบ่ไปเอาก็สิเสียดาย เพราะว่าก็สิได้ กินหลายถุงอยู่นะครับเบิดนี้ ได้หลายโลนะครับกินสีออกแล้วก็สิได้ หลายมื้อเติบดีก็ไปซื้อเขาเสียดาย นะครับเป็นข้าวเหนียว ข้าวเหนียวนะ นาทามบ้านเขานะครับ ปลาเราก็สิ เกี่ยวมาแล้วแล้วก็สิมาตี รถเกี่ยว ครับผม นี่ตัวตีเขาเอื้อนยังก็สมัยโบราณมันซื้อยังก็นี่แม่น
ฮ้อนตีเขา
ค้อนตีเขานี่
ฮ้อน
เพื่อนบ่เคยเห็นค้อนตีเขานี่ สมัยเก่าสมัยใหม่เด็กน้อยสมัยใหม่บ่ค่อยเห็นแล้วครับนี่ นะครับค้อนตีเขาเป็นครู
ถ้าดำเขายังดำบ่เป็นเลย
สองคู่นะครับสำหรับคีบเขาแล้วก็ตีใส่ไม้ตัวนี้
ดำ
ปกตินะครับสมัยก่อนจีเป็นขี่งัวไปขี่ควาย ทาร้านนะครับแต่สมัยใหม่เขา เอาผ้าเขียวแล้วเช้าแล้วบ่เนี่ยแต่สมัยตะกี้ ที่ใส่ข้าวเหนียวใส่ไอ้ขี้งัวขี้ควาย เป็นร้านนะครับ หัดเรียบร้อยตีบ่เนี่ย นี่ครับ <laughs> วิธีตีเขานี่
ปากก็เตี้ย
ตีนะครับจะได้ข้าวเหนียว นะครับกะทิล้นแต่หมู เม็ดหมูเม็ด สมบูรณ์นะครับหมูผสมบูรณ์ก็จะเป็นข้าวเรียบมันก็จะบ่ล้นนะครับก็ตีใส่ กระดาน เพราะว่าย้อนไปจาก30-40 ปีที่แล้วบ่มี เขาไอ้บ่มีรถเกี่ยว ก็สิพากัน เกี่ยวกู้ไว้แล้วก็สิตี ครับปัจจุบันนี้เซาแล้ว แทบสิบ่เห็นแล้วเนี่ย ต้นหน่อยนะครับอันนี้ก็สิเป็นแค่เล็กๆน้อยๆสำหรับ บ่หลาย เลยเตียวเอง สำหรับน้ำท่วม
โหมันหยาบ
เอาหยาบเนาะ
นั่นตักเขาสนุกนี่เนี่ย
เอาหาไม้มาเตียวดิเนาะสมัยเก่าเนาะ ครับผม ร้อยเอามันแห้งกว่านี้ก่อน ร้อยรอบหนึ่งสำหรับหมูเหลือเขาก็จะเอาไม้ มาเตียวฟาดเอาฟาดเอาก็ดี เพื่อมันหลงเหลือ เขาเสียเอาหลายที่สุดนะครับที่เหลือก็เดี๋ยวให้งัว ให้งัวกิน เป็นเฟี้ยงแบบนี้ นะครับใส่ประมาณนะครับ5-6 มัดแล้วแต่ผู้ที่ใส่ นะครับหลังจากนั้นก็จะตี ที่สองมือแล้วป้าปานวะเนี่ย สองมือแล้วทีเนี่ย เมื่อวานนี่ โอ้ ไม่ฟาดเอาซื่อๆ นะครับ นี่ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวใหม่